Atmosphere Sky ครับ วันนี้จะมา พูดถึงเครื่องกรองอากาศนะครับ วิธีการเลือกใช้เครื่องกรองอากาศ นะครับ ผมจะ แชร์ผ่านเรื่องราวของ Atmosphere Sky เครื่องกรองตัวนี้เลยครับ เครื่องกรองอากาศอันดับหนึ่งของโลก โอ้โห เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า ผมบอกแบบนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ไปหาซื้อกำลังหาซื้อเครื่องกรองอากาศครับ ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้นะ เราลองไปหาดูครับ ว่าเครื่องกรองอากาศ ยี่ห้อไหนก็ตามที่มีประสิทธิภาพในการกรองอากาศได้เท่ากับ หรือมากกว่าเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky แล้วก็ราคาถูกกว่าเนี่ยซื้อเลยครับ ซื้อทันทีเลยนะครับ แต่วันนี้จะแชร์ผ่าน ประสิทธิภาพของ Atmosphere Sky นะครับ มาดูกันเลยนะครับเนี่ยครับ Atmosphere Sky นะครับ มีประสิทธิภาพในการกรองถึง 3 ขั้นตอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกรองหยาบกรองฝุ่น แล้วก็กรองกลิ่น การกำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศนะครับ ได้ถึง 99.99% แล้วก็อนุภาคเนี่ยเล็กถึง 0.0024 ไมครอน ฟังไม่ผิดนะครับ 0.0024 ไมครอน ซึ่งมันเล็กกว่า PM 2.5 เนี่ยถึง 1,000 เท่าเลยนะครับ แล้วก็สิ่งปนเปื้อนที่สามารถกำจัดได้ถึง 327 ชนิด นะไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียสปอราหรือว่าไรฝุ่นเนี่ย ได้หมดเลย แล้วก็ลดสารเคมีปนเปื้อนนะครับ ในอากาศได้ถึง 13 ชนิด รวมทั้ง อนุภาคจากการสลายตัวของเรดอนด้วย นี่ครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออัตราการกรอง ตรงนี้สำคัญยังไงครับ เราอาจจะมีเครื่องกรองอากาศที่ดีมีความละเอียดสูงนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถกรองทันกับการหายใจของเราเนี่ย อันนี้ประสิทธิภาพไม่ดีนะครับ อาจจะต้องดูนิดนึง แต่ของ Atmosphere Sky นะครับ ได้ถึง 300 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที เรียกได้ว่า หายใจเอาเฉพาะอากาศที่บริสุทธิ์ผ่านการกรองมาแล้วเนี่ยเท่านั้น นะครับ มันไวกว่าการหายใจของเราอยู่แล้วนะครับ มาดูแผ่นกรองอันดับแรกคือแผ่นกรองหยาบนะครับ แผ่นกรองหยาบคืออะไรครับ ก็คือสามารถกรองพวกเส้นผมขนสัตว์ใยผ้า รวมถึงละอองเกสรขนาดใหญ่นะครับ ได้เลย แผ่นเนี้ย ถอดออกมาทำความสะอาดได้ทุกๆ 3-4 เดือนได้เลยนะครับดูนี่โอ้โห เนี่ยครับ ถอดออกมาแล้วก็ล้างได้เลยนะครับ แผ่นกรองขั้นตอนที่ 2 ก็คือแผ่นกรองฝุ่นเฮปา หลายท่านอาจจะเคยได้ยินหรือว่ารู้จักแผ่นกรองเฮปามาแล้ว แต่ของ Atmosphere Sky ครับ มันสามารถที่จะ กรองได้ดีกว่าแผ่นกรองเฮปาทั่วไปเนี่ยถึง 125 เท่า นะครับ กรองพวกอนุภาคขนาดเล็กแล้วก็ควันบุหรี่ได้หมดเลยนะครับ ผมจะให้ดูวิดีโอนี้นะครับ
ห้องแลบ Atmosphere Sky ตอน1แผ่นกรองฝุ่น แผ่นกรองฝุ่น Atmosphere Sky มีความยาวถึง 9.6 เมตร แต่สามารถบีบตัวอยู่ในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กได้ และสามารถกำจัดอนุภาคขนาดเล็กได้ถึง 0.0024 ไมครอน ฝุ่นละเอียดหรือฝุ่นพิษ PM 2.5 จะมีขนาดเริ่มต้นที่ 2.5 ไมครอน Atmosphere Sky สามารถกรองอนุภาคที่เล็กกว่าฝุ่นละเอียด PM 2.5 ได้ถึง 1,000 เท่า เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลูกบอลนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตร เปรียบเสมือนเป็นฝุ่น 1 เม็ด Atmosphere Sky สามารถกรองอนุภาคขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดข้าว ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 2 มิลลิเมตร คุณเห็นถึงความแตกต่างแล้วหรือยัง Atmosphere Sky เพื่ออากาศสะอาดและคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
เนี่ยครับ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้แผ่นกรอง HEPA ของ Atmosphere Sky สามารถกรองได้ถึง 0.0024 ไมครอน เพราะยังไงครับ สามารถดึงนะครับ แผ่นกรองออกมาได้ยาวถึง 9.6 เมตร โอ้แม่เจ้า โอ้โห เท่ากับรถ Camry 2 คันจอดต่อกันเลยอะครับ ผมจะให้ดูว่าความละเอียด 0.0024 ไมครอนมันเล็กแค่ไหน ไอ้กลมๆแดงๆตรงเนี้ยครับ คือ PM 2.5 PM 2.5 ครับ มันละเอียดแค่ไหนก็คือ สมมุติเอาเส้นผมมา1เส้นนะครับ แล้วแบ่งเป็น 25 เส้นอ่ะ มันเล็กขนาดนั้นแล้วนะ มาดูครับ สีขาวตรงนี้คือ 0.3 ไมครอน ตรงนี้อาจจะเป็นความละเอียดในการกรองของเครื่องกรองอากาศทั่วๆไปเนาะ พื้นฐานทั่วๆไปในท้องตลาด ทีนี้แบคทีเรียมันเล็กกว่าไงครับ เล็กถึง 0.2 ถึง 1.5 ไมครอน แล้วเรามาดูสีเขียวตรงนี้ครับ ความละเอียด 0.1 ไมครอน แต่ไวรัสมันเล็กกว่าไงครับ มันเล็กกว่าถึง 0.2 ถึง 0.3 ไมครอน นะครับ แล้วลองมาดูจุดตรงนี้ครับ จุดดำๆเล็กๆตรงนี้ อันนี้คือขนาด 0.015 ไมครอนนะครับ ควันบุหรี่เนี่ยเล็กกว่าอีกครับ สีขาวๆเล็กๆตรงนี้ครับ ควันบุหรี่เล็กถึง 0.01 ไมครอนเลยนะครับ แต่ Atmosphere Sky มีความละเอียดถึง 0.0024 แทบจะมองไม่เห็นเลยครับ เล็กกว่า PM 2.5 ถึง 1,000 เท่าอ่ะนะครับ อันนี้คือภาพกำลังขยายสูงนะครับ ของแผ่นกรอง HEPA เนาะ อันนี้คือประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ 1 ปี 2 ปีกรองได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกวิดีโอนึงนะครับ อันนี้ดึงให้ดูกันสดๆเลย เนี่ยครับ ดู การออกแรงที่เป็นแผ่นสีดำๆนี่คือผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ออกแรง ดึงโอ้โห เนี่ยครับเหนียวแน่น แข็งแรงสุดๆนะครับแผ่นกรอง HEPA ของ Atmosphere Sky เป็นไงครับ ต่อไปหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทีเนี้ยมันก็หาซื้อได้นี่แผ่นกรองแบบเนี้ยผมเห็นเยอะแยะเลยหนูเห็นเยอะแยะเลยบนท้องตลาดบนโลกออนไลน์มีเยอะจริงครับแต่ระวังนะครับถ้าเราได้ความรู้จากตรงนี้แล้วเนี่ยระวังอย่าถูกหลอก เราลองดูครับ ถ้าเราซื้อมาราคาที่มันถูก มันอาจจะไม่ได้คุณภาพแบบนี้ครับ เนี่ยครับค่อยๆแงะออกมา
นี้น่าจะขี้ไม่ออกครับ น่าจะขาด
ค่อยๆแงะออกมาแบบนี้ครับ
คุณดึงออกมา
นี่ยังไม่ทันดึงเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะดึงให้ดูเนี่ย
ครับ
ดึงแบบเบาๆเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยฉีกแล้วเนี่ย นะครับบางทีเราอาจจะได้กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับที่เอามา กรองอากาศให้เราแล้วเราก็ รู้สึกไปเองว่ามันสะอาดจริงๆไม่ใช่เลยนะครับ เพราะนั้นได้ความรู้จากตรงนี้ไปนะครับเรา จะไม่ถูกหลอกอีกแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ต่อไปครับมาดูขั้นตอนที่3ในการกรองของ Atmosphere Sky ก็คือแผ่นกรองกลิ่น แผ่นกรองกลิ่นตรงนี้ครับผมไม่อยากใช้คำว่าแผ่นกรองกลิ่นเลย ผมอยาก มันคือจริงๆมันคือการกรองสารเคมีที่ปนเปื้อนในอากาศนะครับมันดูดซับ ได้ดีมากๆเพราะว่ามันผลิตจาก เม็ดคาร์บอนกำมันนะครับเม็ดคาร์บอนกำมันนี่คือผ่านเทคโนโลยีกำมันไม่ได้เหมือนเม็ดคาร์บอนทั่วไป คือมันมีพื้นที่ผิวสัมผัสเยอะมากครับเยอะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอนี้ครับ นี่
ห้องแลบ Atmosphere Sky ตอน 2 แผ่นกรองกลิ่น แผ่นกรองกลิ่น Atmosphere Sky ผลิตขึ้นจากเม็ดคาร์บอนกำมันที่มาจากกากใยมะพร้าว พื้นผิวของเม็ดคาร์บอนกำมันแต่ละเม็ดจะมีรูพรุนเพื่อเพิ่มพื้นผิวสัมผัสกับอนุภาคสิ่งปนเปื้อนในอากาศจึงช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ Atmosphere Sky มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น มาดูกันว่าพื้นผิวสัมผัสของแผ่นกรองกลิ่นครอบคลุมพื้นที่ใหญ่แค่ไหน เม็ดคาร์บอนกำมันทั้งหมดในแผ่นกรองกลิ่นมีน้ำหนักประมาณ 1,315 กรัม พื้นผิวสัมผัสของเม็ดคาร์บอนกำมันต่อกรัมคือ 1,150 ตารางเมตร ดังนั้นพื้นผิวสัมผัสทั้งหมดจึงมีมากถึง 1.5 ล้านตารางเมตร หากเปรียบเทียบกับสนามฟุตบอลขนาด 105 คูณ 70 เมตร แผ่นกรองกลิ่นจะมีพื้นผิวสัมผัสเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลถึง 205 สนามเลยทีเดียว และนี่คืออีกหนึ่งเบื้องหลังความลับประสิทธิภาพอันเหนือชั้นของ Atmosphere Sky Atmosphere Sky เพื่ออากาศสะอาดและคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
อ่า เนี่ยครับแผ่นกรองกลิ่นนะครับแผ่นกรองกลิ่นเนาะ จากคาร์บอนกัมมันนะครับสามารถกรองได้ทั้งสารฟอร์มาลดีไฮด์โอโซนเนี่ยครับโอโซนอย่าคิดว่ามันเป็นอากาศบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่นะครับหลายคนเข้าใจผิดนะครับมันคืออากาศพิษนะครับมันคือสารพิษตัวหนึ่งรวมถึงสารอินทรีย์ระเหยหลายตัวเลยนะครับที่สามารถกรองหรือว่าดูดซับไปได้ พื้นที่ผิวสัมผัสของมันนะครับ เทียบเท่ากับสนามหลวง13สนามเลยโอ้โห เนี่ยครับแล้วก็สนามฟุตบอลมาตรฐานถึง205สนาม นะครับ แล้วก็ อันนี้สำคัญนะครับถ้าใครจะเลือกซื้อเครื่องกรองอากาศสักตัวหนึ่งมาใช้ในบ้าน เพื่อที่หวังว่าเราจะได้รับอากาศดีๆครับต้องดูการรับรองมาตรฐาน จากระดับสากลเลยนะครับของ Atmosphere Sky เนี่ยผ่านการรับรองจาก Allergy UK ตัวนี้สำคัญมากๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับ eCraft นะครับแล้วก็AHM นะครับแล้วก็ Energy Star นะครับตรงเนี้ย ผ่านหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าจะ ผ่านแทบจะทุก มาตรฐานการรับรองระดับสากลบนโลกใบนี้เลยครับ แล้วก็ รับประกันความพึงพอใจ เนาะ เนี่ยครับตัวนี้ที่ผมบอก Allergy UK นะครับมันรับรองการ กรอง นะครับหรือว่ากำจัดสารก่อภูมิแพ้แล้วก็สารก่อการระคายเคืองได้มากถึง22หมวดนะครับเป็นเครื่องกรองอากาศรายเดียวที่ ฟังไม่ผิดนะครับเครื่องกรองอากาศรายเดียว ที่กำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้มากถึง102ชนิด ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับเหมาะมากๆหรือว่าใครมีลูกมีหลานเป็นโรคภูมิแพ้เหมาะมากๆบอกเลยนะครับ ดีกว่าที่เราจะป่วยนะครับเราป้องกันดีกว่า ส่วน e-craft ตรงนี้ครับเป็นยังไงครับอันนี้คือ การ กำจัดสิ่งปนเปื้อนหรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับรวมถึงระดับเสียงและก็อุณหภูมิระหว่างการใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้ครับก็คือกรองพวกฝุ่นละอองควันละอองเกสรอะไรพวกนี้สามารถกรองได้พื้นฐานมากนะครับ รวมถึงประสิทธิภาพเรื่องของความประหยัด <laughs> ประหยัดมากๆเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกว่าประหยัดแค่ไหนนะครับ ดูวิดีโอนี้ก่อนเลยนะครับ
ห้องแลบ Atmosphere Sky ตอน 4 สถาบัน British Allergy Foundation Atmosphere Sky ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก Allergy UK หรือสถาบัน British Allergy Foundation ว่าสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้ และสารก่อการระคายเคืองได้มากถึง 102 ชนิด จากทั้งหมด 19 หมวด ผมจะแสดงให้ดูนะครับ นี่คือหน้าแรกของเว็บไซต์ Allergy UK คุณสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานในแต่ละหมวดได้ จะพบว่ามีข้อมูลทั้งหมด 19 หมวด เรามาตรวจสอบกันว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่สามารถกำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้ครบทั้ง 19 หมวด และผลิตภัณฑ์เดียวที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก Allergy UK ว่าสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้ได้มากถึง 102 ชนิดจาก 19 หมวด นั่นคือ Atmosphere Sky Atmosphere Sky เพื่ออากาศสะอาดและคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
โอ้โห เนี่ยครับ สุดๆเลยครับ บอกเลยคุณภาพ ระดับโลกระดับสากลสุดๆครับ
ห้องแลบ Atmosphere Sky
อันนี้คือรายละเอียดนะครับ ว่าสามารถกำจัดอะไรได้บ้าง อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ เนาะ เยอะมากนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ มันเป็นเครื่องกรองอากาศที่ล้ำสมัยจริงๆครับ เรียกได้ว่า มัน smart มากครับ Smart Atmosphere <laughs> มันสามารถควบคุมการทำงานได้ทุกหนแห่งเลยนะครับ ที่มันมีเครือข่ายไร้สาย Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วก็ มันสามารถ ควบคุมนะครับ ผ่านระบบที่เรียกว่า Smart Automatic นะครับ Operation ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นแบบ Touch Screen ด้วย โอ้โห ล้ำจริงๆนะครับ เครื่องกรองอากาศ แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ เราสามารถที่จะนอนหลับได้สนิทเลยนะครับ ด้วยโหมด Night Mode นะครับ เนี่ยครับ ควบคุมการทำงานได้จากทุกที่ผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจสอบคุณภาพอากาศทั้งภายนอกแล้วก็ภายในบ้าน นะครับ ตรวจสอบอายุการใช้งานของแผ่นกรองได้ด้วย ควบคุมการทำงานหลายสมาร์ทโฟนพร้อมกันนะครับ พ่อแม่ลูก เราทิ้งลูกไว้ที่บ้านอยู่กับตากับยาย เราออกไปทำงานข้างนอก เราก็สามารถควบคุมการทำงานของเครื่องกรองอากาศในบ้านได้ด้วยนะครับ นี่ที่บอกนะครับ ประหยัดจริงๆ ประหยัดมากๆนะครับ ผมเทียบกับเตารีดเลยแล้วกันนะครับ ด้วยระยะเวลาเท่ากันเสียบปลั๊กลงไปนะครับ เตารีด 1 เครื่องเทียบได้กับ Atmosphere Sky ถึง 300 เครื่อง ประหยัดสุดๆนะครับ เสียบได้ทั้งวันเลยนะครับ ประหยัดกว่าตู้เย็นอีกอะ เนาะ นี่เลยครับ ที่ฮอตสุดๆ ตอนนี้ก็คือเดือนนี้เดือนเมษายนเดือนนี้ครับ ฮอตต้อนรับสงกรานต์เลยนะครับ โปรโมชั่นของ Atmosphere Sky นะครับผ่อน 0% ได้ทุกรุ่นAtmosphere Sky ตัวนี้นะครับ จากปกติเนี่ย 45,920 บาท นะครับ ถ้าซื้อตอนนี้ก็คือรับส่วนลดทันที 5,000 บาท ราคาเหลือแค่ 40,920 บาท โอ้โห แล้วยังผ่อน 0% ได้อีกนะ ตรงนี้ครับ น้องใหม่ Atmosphere Mini ซื้อตอนนี้นะครับ จากราคาเดิม 22,500 ลดลงไป 2,600 บาท เหลือแค่ 19,900 บาท ราคานี้บอกเลยว่าตั้งแต่เป็น Atmosphere Sky มายังไม่เคยมีนะครับตั้งแต่เป็น Atmosphere Mini ยังไม่เคยมี นะครับ เดือนนี้ถ้าใครจะซื้อแลกกับอากาศดีๆแบบนี้คุ้มสุดๆแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครที่ชอบเดินทางใครที่ชอบท่องเที่ยว ต้องใช้รถตลอดนะครับใครที่ อยู่ในรถเป็นส่วนใหญ่หรือว่าอยากมีอากาศดีๆในรถนะครับต้องตัวนี้เลยครับ Atmosphere Drive ราคาปกติ 13,175 บาทลด ลงไป 2,275 บาทเหลือเพียงแค่ 10,900 บาท นะครับ ทีนี้ยังไม่พอ ยังมี สิทธิ์ผ่อน 0% นะครับได้นานถึง10 เดือน18 เดือน24 เดือนและก็36 เดือนผ่อนกันยาวๆขนาดนี้ <laughs> สำหรับคนที่ ไม่อยากจะเสีย เงินสดเป็นก้อนนะครับสามารถที่จะผ่อนยาวๆได้เลย 0% นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดที่ร่วมรายการนะครับ เนาะ โอเค สุดยอดมากผมเล่าไปเนี่ยผมยังตื่นเต้นเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับใครที่กำลัง มองหาเครื่องกรองอากาศนะครับอาจจะใช้ วิธีการเลือกซื้อที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ย ไปหาเครื่องกรองอากาศอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อโดยที่ เรา อาจจะถูก เซลล์มาเล่าให้ฟังว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้เราใช้ความรู้ตรงนี้ไปวัดครับ เราถึงจะได้เครื่องกรองอากาศ ที่ซื้อมาแล้ว มันคุ้มในเรื่องของประสิทธิภาพ ที่จะได้อากาศดีๆนะครับ ให้กับเราให้กับคนในครอบครัวของเราให้กับลูก เนาะเพราะตอนนี้อากาศ ทั้งเมืองไทยทั้งที่ไหนก็ตามครับตอนนี้มันแย่ไปหมดนะครับ เนาะแล้วยิ่งเป็นเด็กตัวเล็กๆครับเป็นภูมิแพ้กันเยอะมาก เพราะฉะนั้น คิดดีๆนะครับคิดยาวๆ ใช้ความรู้ตรงนี้ไปตัดสินใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจฟังจนจบนะครับผมขอบคุณมากครับ